สรุปข่าวเด่นในรอบเดือนพฤศจิกายน 2556 สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าวเด่นในรอบเดือนที่เกิดขึ้นในจังหวัดบึงกาฬประจำเดือนพฤศจิกายน 2556 ซึ่งมีข่าวที่น่าสนใจมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมรับฟังกันอีกเช่นเคย เริ่มกันที่เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2556 เวลา 7:30 น.นายชโลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่บุคลากรภาครัฐภาคเอกชนพ่อค้าประชาชนนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดบึงกาฬเข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังธรรมถือศีลปฏิบัติธรรมตามโครงการเข้าวัดฟังธรรมวันธรรมสวนะเฉลิมพระเกียรติณวัดสามัคคีอุปถัมภ์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ จากนั้นในเวลา 10 นาฬิกา นายชโลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการเติมฝันปันความรู้มุ่งสู่มหาลัยพร้อมตั้งให้โอวาทแก่นักเรียนณหอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีศูนย์การศึกษาบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ มาติดตามกันต่อเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2556 นายชโลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีมอบธงหมู่บ้านเข้มแข็งเอาชนะยาเสพติดของอำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬณหอประชุมที่ว่าการอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬโดยมีนายสรวิทย์ธรรมเนา นายอำเภอเซกาเป็นคนกล่าวรายงานและมีตัวแทนชุดปฏิบัติการประจำตำบล9ตำบลและผู้ใหญ่บ้านจำนวน135หมู่บ้านที่ผ่านการรับรองของศูนย์ปฏิบัติการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอำเภอเซกาเข้ารับมอบธงดังกล่าว หลังจากนั้นนายชโลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจความเรียบร้อยของการเปิดจุดรับจำนำข้าวเปลือกของจังหวัดบึงกาฬณจุดรับจำนำข้าวเปลือกร้านสมบัติแม่ตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ โดยการลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นการตรวจความเรียบร้อยของการเปิดจุดรับจำนำข้าวเปลือกของจังหวัดบึงกาฬตามโครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลปี 2556/2557 ซึ่งเป็นการตรวจดูขั้นตอนกระบวนการรับจำนำข้าวและโกดังเก็บข้าวของจุดรับจำนำร้านสมบัติแม่ โดยมีเกษตรจังหวัดบึงกาฬการค้าภายในจังหวัดบึงกาฬนายอำเภอเซกาและผู้จัดการธกส.อำเภอเซการ่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ด้วย มาติดตามกันต่อกับโครงการผู้ว่าและผู้การจังหวัดบึงกาฬพบนักเรียนนักศึกษาเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2556 นายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นายธวัชชัยลัคนามรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ และพันตำรวจเอกธนัญชัยสุขา รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬออกพบปะนักเรียนโรงเรียนบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ โดยการพบปะนักเรียนในครั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬในโอวาทและพูดคุยกับนักเรียนในเรื่องสำคัญก็คือเรื่องปัญหายาเสพติด การตั้งท้องก่อนวัยอันควร เด็กติดโซเชียลเน็ตเวิร์กติดเกม และโอกาสทางการศึกษาของนักเรียน ซึ่งโครงการดังกล่าวในวันที่ 13 พฤศจิกายน 2556 ก็ได้ไปพบปะกับนักเรียนโรงเรียนนาสวรรค์พิทยาคม ตำบลนาสวรรค์ อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ และวันที่ 26 พฤศจิกายน 2556 ก็ได้ไปพบปะกับนักเรียนโรงเรียนหนองเข็งวิทยาคม ตำบลหนองเข็ง อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ มาติดตามกันต่อนะครับ เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2556 เวลา 13 นาฬิกานายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดการจัดเวทีรับฟังความเห็นของประชาชน เรื่องแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำกรณีโครงการเพื่อออกแบบและก่อสร้างระบบการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างยั่งยืนและระบบแก้ไขปัญหาอุทกภัยของประเทศไทยณโรงแรมเดอะวันอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬโดยมีนายจำรัสศักดิ์จิรภาพงศ์ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขต 10ให้เกียรติเข้าร่วมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬที่มาร่วมเวทีกว่า 200 คน และเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2556 เวลา 10 นาฬิกา ณ หอประชุมโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ นายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นผู้แทนพระองค์ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในพิธีมอบทุนสนับสนุนการศึกษามูลนิธิคุณพุ่มแก่เด็กออทิสติกและเด็กพิการโดยมีนายดาวเทียมบัตที ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบึงกาฬเป็นผู้กล่าวรายงาน โดยจังหวัดบึงกาฬได้รับเมตตาประทานทุนจำนวน 50 ทุน ทุนละ 5,000 บาท ต่อกันที่เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2556 เวลา 9 นาฬิกาที่โรงเรียนสังวานวิทย์ตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬนายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬประธานมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดบึงกาฬพร้อมคณะได้เดินทางมามอบอุปกรณ์การเรียนพระราชทานแก่นักเรียนและตรวจเยี่ยมโรงเรียนติดตามผลการดำเนินงานให้คำแนะนำในการดำเนินงานของโรงเรียนที่โรงเรียนสังวานวิทย์ 1ตำบลถ้ำเจริญอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬโดยมีนายชัยวัฒน์โอชนานนท์นายอำเภอโซ่พิสัยผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษาและคณะกรรมการสถานศึกษาให้การต้อนรับและร่วมมอบอุปกรณ์การเรียนพระราชทานแก่นักเรียนทุกคน เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน 2556 ศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดบึงกาฬ โดยนายสง่าวงศาพานผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดบึงกาฬ เปิดฝึกอบรมหลักสูตรภาษาอังกฤษสื่อสารเพื่อการทำงานรับอาเซียน 2558 ณ บริษัทโตโยต้าบึงกาฬจำกัด อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ โดยมีนายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานเปิดโครงการ และเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 2556 ที่หอประชุมโรงเรียนประสานมิตรวิทยาตำบลชัยพรอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ นายเทวันสันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในการแจกจ่ายเสื้อผ้าห่มกันหนาวให้กับผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬทั้ง 8 อำเภอจำนวน 8,500 ตัว เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายน 2556 ที่กองร้อยทหารพรานที่ 2109 บึงกาฬ นายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยพันตำรวจเอกธนัญชัยสุขารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวการตรวจยึดไม้พยุงจำนวน 109 ท่อนปริมาตร 1.482 ลูกบาศก์เมตรเรือหางยาว 1 ลำพร้อมด้วยเครื่องยนต์มูลค่าส่งขายต่างประเทศราว 5 ล้านบาทหลังจากที่เจ้าหน้าที่สนธิกำลังเข้าจับกุมบริเวณริมแม่น้ำโขงท้ายหมู่บ้านห้วยเล็บมือหมู่ที่ 5 ตำบลหนองเดินอำเภอบุงคล้าจังหวัดบึงกาฬส่วนคนร้ายหลบหนีไปได้ และเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2556 เวลา 8:30 น.ณ ห้องประชุมโรงเรียนอนุบาลบึงกาฬวิสิตอำนวยศิลป์อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ นายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าประชาชนเหล่ากาชาดอาสาสมัครฝนหลวงของจังหวัดบึงกาฬประกอบพิธีวางพานพุ่มถวายราชสดุดีพระบิดาแห่งฝนหลวง ต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์และกล่าวถวายราชสดุดีพระองค์เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวงแห่งชาติ จากนั้นเวลา 10 นาฬิกา นายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเดินทางไปเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมการสร้างสุขภาพดีวิถีไทยบึงกาฬภายใต้โครงการสนองน้ำพระราชหฤทัยในหลวงทรงห่วงใยสุขภาพประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณห้องประชุม The One Convention Hall โรงแรม The One อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬซึ่งภายในงานมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพต่างๆมากมาย มาติดตามกันต่อเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน 2556 นายชโลธรผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยนายเทวันสันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวจังหวัดบึงกาฬทุกภาคส่วน ร่วมทำบุญทอดกฐินณวัดโพธารามบ้านท่าไคล้ตำบลบึงกาฬอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ เมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน 2556 นายชโลธร ผาโคตรผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ นำทีมฝ่ายความมั่นคงจังหวัดบึงกาฬซึ่งประกอบด้วยพลตำรวจตรีชัยพร พานิชอัตรา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบึงกาฬ พันเอกธนากร พงศาวลีรองผู้อำนวยการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดบึงกาฬ อีกทั้งทีมงานศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดจังหวัดบึงกาฬลงพื้นที่พบและประชุมกับผู้นำหมู่บ้านตามแนวชายแดนในเขตตำบลท่าดอกคำและตำบลดงบังอำเภอบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬเพื่อรับฟังปัญหาและทำความเข้าใจกับผู้นำในเรื่องของการลักลอบค้ายาเสพติดและค้าไม้พยุงตามแนวชายแดน มาติดตามกันต่อเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2556 นายเทวัญ สันนิกรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬพร้อมด้วยคณะ เข้าร่วมประชุมคณะผู้บริหารระดับสูง 3 ประเทศ 9 จังหวัด ลาว ไทย เวียดนาม ที่ใช้เส้นทางหมายเลข 8 และหมายเลข 12 ครั้งที่ 17 ณ แขวงบุรีคำไซ สปป.ลาว เมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2556 ณ ห้องประชุม The One Convention Hall โรงแรม The One อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ นายธวัชชัย ลักขนาม รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมคณะกรรมการสาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดบึงกาฬภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 20 จังหวัดครั้งที่ 17 ประจำปี 2556 มาปิดท้ายสรุปข่าวในวันนี้ด้วยเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2556 นายเทวัญ สันนิกร รองผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมสัมมนารับฟังความคิดเห็นของประชาชนครั้งที่ 1 ในการศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจวิศวกรรมและผลกระทบสิ่งแวดล้อมและสำรวจออกแบบรายละเอียดสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่ 5 บึงกาฬปากซันซึ่งจัดโดยกรมทางหลวงณโรงแรมเดอะวันอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ แล้วกลับมาติดตามสรุปข่าวท้องถิ่นได้ใหม่ในเดือนหน้าสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ